สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สามารถนำมาทำบอนไซได้นะครับ ซึ่งต้นที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็จะเป็น ไทรใบมะดันยอดเขียวครับ ซึ่งปกติแล้ว ที่ผ่านมาผมก็ จะอัปเดตให้ดูเกี่ยวกับไทรใบมะดันยอดแดง แต่ว่าสำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นไทรใบมะดันยอดเขียวนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็จะมีการแต่ง ให้เพื่อนๆได้ชมกันคร่าวๆนะครับ ก็คือแค่อยากจะ คัดกิ่งออกนะครับ แล้วก็จะมีการ ทดกิ่ง เล็กๆน้อยๆด้วยครับผม ซึ่งก็จะเป็นการแต่งคร่าวๆครับ ไทรใบมะดันยอดเขียวก็จะหาง่ายนะครับตามธรรมชาติ ส่วนใบมะดันไทรใบมะดันยอดแดงเนี่ย ก็จะหายากหน่อยนะครับ ถ้าใบมันสมบูรณ์นะครับ มันก็จะมีสีเขียวแก่แล้วก็จะเป็นมันวาวด้วยนะครับ ซึ่งต้นนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ คือต้นนี้มันไม่ใช่ต้นของผมนะครับ เป็นต้นของเพื่อน แต่ว่า เขามอบภารกิจนี้ให้กับผม ซึ่งผมเองก็ ยังไม่ค่อยถนัดนัก แต่ก็จะลองดูนะครับ ตอนนี้ก็จะคัดกิ่งที่ไม่ต้องการออกนะครับ เพราะว่าเดิม เมื่อหลายเดือนที่แล้วผมก็ มาทำโครงสร้างแล้ว มาไว้ให้มันเป็นโครงสร้าง แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะรก ก็เลยต้อง จัดการให้มันหน่อยนะครับ ทำบอนไซเนี่ยมันก็ จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับ จะว่ายากไปก็ไม่ยากนะครับ เราก็ต้องฝึกฝนต้องเรียนรู้จากผู้มีความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ ยัง ไม่ค่อยเป็นเลยนะครับ อาศัยความกล้าในการที่จะทำนะครับ รู้ผิดรู้ถูกนะครับ ถ้าเราไม่กล้าเราก็จะไม่เป็นตลอดไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเป็นไม้ของเราแล้ว เราจะทำยังไงจะเล่นยังไงจะฝึกยังไงก็ ทำไปเลยนะครับ เดี๋ยวนานๆเราก็จะเป็นเองนะครับ จะเก่งขึ้นจะมีไอเดียจะมีจินตนาการที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ คือตามที่จริงแล้วนะครับ ก็คือว่า ถ้าเป็นไปได้วันนี้ ก็คือเราริดใบออกให้หมด แล้วก็ ทำการดัดใหม่ในส่วนที่ เรารู้สึกว่า มันยัง ไม่พริ้วตรงไหนก็ เราก็จะดัดให้มันพริ้ว มันจะได้ดูสง่างามมากขึ้นนะครับ แต่ในส่วนนี้ผมอยากจะใช้เวลา จะเร่งเวลาให้มัน เร็วขึ้นนะครับก็คือจะทำการทดไว้ก่อน แล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะมา ทำการแต่งใหม่อีกครั้งนะครับ สำหรับต้นนี้จะไม่ใช่เป็นทรง มาตรฐานตามที่เขากำหนดมานะครับ แต่จะเป็นต้นในทรง ความเป็นศิลปะ ที่เป็นลายเซ็นของเราเองนะครับ มันเป็นเกิดจากการจินตนาการของเราว่า เราจะทำทรงไหนนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นทรงรากโยงนะครับ ทรงรากโยง แล้วก็ขึ้นไปจะมีสองลำต้นนะครับ ลำต้นก็จะอยู่ ด้านหน้าหนึ่งลำต้นแล้วก็ ข้างหลัง ก็อีกหนึ่งลำนะครับ ซึ่ง ในส่วนลำของด้านหลังก็จะทำเป็นส่วนยอดนะครับ ส่วน ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะทำเป็น กิ่งซ้ายมือนะครับ ก็ถ้าดู ในลักษณะ แบบนี้ก็คือว่า ก็น่าจะมีการ แก้ไขอีกเยอะเลยนะครับ ก็ต้องดูต่อไปนะครับ ครับผมถ้าให้ดูคร่าวๆก็ มันก็จะเป็นทรงแล้วนะครับ แต่สำหรับ คนที่เล่นบอนไซจริงๆอ่ะ เขาก็ยังไม่ ภูมิใจนะ ประมาณนี้เขายังไม่ภูมิใจ คือต้องแต่งให้มัน มีความพลิ้ว มากกว่านี้ สังเกตดูกิ่งนี้นะครับ กิ่งเนี้ยถ้าลงมาอีก ประมาณนี้นะครับ ก็จะดูสวยงามเลยนะครับ อาจจะมีการบิด สักรอบหนึ่ง ก็จะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้ผม ได้โอกาสมีเสานะครับ มีเสา วางเครื่องโทรศัพท์ มันจะได้นิ่ง ผมก็จะได้ถ่ายแบบ ได้ตกแต่งให้ เพื่อนๆได้ชม อย่างเต็มที่กันสักทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมเองก็รู้สึกลำบากนะครับ เวลาจะ ถ่ายให้ดูเพราะว่า ใช้แค่มือเดียวเนี่ยมันยุ่งยากนะครับ ครับผมก็ได้ประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับสำหรับไทรใบมะดัน ยอดเขียวนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ที่ยังไม่มีก็ ลองหาดูนะครับ ในธรรมชาติก็จะมีเยอะเลยนะครับ ก็จะมีความ ก็จะมีเสน่ห์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อนาคต ถ้าต้นนี้ มันออกผล ก็จะยิ่งเพิ่มความ สง่างามให้มัน ได้เลยนะครับ จะมีนกมากินลูกของมันด้วย ซึ่งก็จะเป็นความสุขทางใจนะครับ เวลาเรามองดู บอนไซของเราก็ จะรู้สึกว่า มีความสุขนะครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านที่มารับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ